ใครก็แล้วแต่ที่เรียกร้อง นะไปสู่การกราบไหว้ตัวเอง หรือไปสู่การกราบไหว้แนวทางของตัวเองหรือในการปฏิเสธศาสนาอิสลามอย่างพวกของเสรีนิยมนะอันนี้เขาเรียกว่าฏอฆูตเหมือนกัน เพราะว่าเสรีนิยมเรียกร้องไปสู่การปฏิเสธหลักการศรัทธา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือไม่ใช่เฉพาะปฏิเสธเรื่องของ ชะรีอะห์เฉยๆใช่ไหมครับเรื่องของรักร่วมเพศเอ่ยเรื่องของ เรื่องของอะไรนะครับเรื่องของการโสเภณีใช่ไหม นะครับหรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นมาซียะห์หลายๆอย่างการเรียกร้องสู่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นฏอฆูตละ เพราะเรียกร้องให้ไปสู่การขัดแย้งต่อคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังไม่รวมกับการเรียกร้องให้ออกจากศาสนาด้วยไม่มีศาสนา เหมือนคำพูดนะฮะคำพูดของบางคนที่บอกว่า สุเหร่าไม่ต้องมีใช่ไหมฮะ เราแค่นึกถึงอัลเลาะห์ในใจอันนี้คำพูดของกูฟรนะฮะใครมุสลิมคนไหนก็แล้วแต่ที่พูดแบบนี้เป็นกาเฟร
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
หรือใครที่พยายามพี่น้องอย่าลืมนะฮะมันมีหลักการศาสนาอยู่ข้อหนึ่ง ใครก็ตามที่พยายามที่จะไปที่เราเคยสอนกันนะคุณราชาจำได้ใช่ไหมสิ่งที่ทำให้ตกอิสลาม หนึ่งในนั้นก็คือพยายามที่จะไปตัสเฮียห์
ใช่ครับอาจารย์
ไปทำให้มัซฮับหรือว่าแนวทางหนึ่งแนวทางไหนเป็นแนวทางที่เป็นอิสลามอ่ะไปช่วยบอกเออมันไม่ใช่แบบนั้น ความหมายมันเป็นแบบนี้ความหมายมันเป็นแบบนี้คือไปช่วย และพยายามที่จะทำให้แนวทางนั้นดูดีขึ้นมา เป็นกาเฟรนะฮะ เป็นกาเฟรนะเพราะนั้นในเรื่องของพวกเสรีนิยมนะที่เขามาบอกว่าอิสลาม มุสลิมเราไม่ต้องมีสุเหร่าพระเจ้านึกในใจก็ได้นี่เป็นคำพูดของผู้ปฏิเสธศรัทธา ซึ่งคำพูดนี้เนี่ยถ้าหากว่ามุสลิมเราไปช่วยสนับสนุนด้วย นะไปช่วยสนับสนุนไปช่วยซ่อมแซมไปช่วยทำให้มันดีอ่ะ โอ้มันน่าจะดีนะมันไม่ได้เสียโอ้เขาเนียดแบบนี้เขาไม่ได้จะยกเลิกสุเหร่าเขาไม่นู่นนั่นนั่นก็เราก็ซิกรุลลอฮ์แล้วก็ อะไรก็แล้วแต่ในการพยายามที่จะไปช่วยปรับแต่งไปเสริมให้คำพูดที่เป็นกูฟรคำพูดที่เป็นการปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันดูดีขึ้นมาคนคนนั้นก็เป็นกาเฟร อันตรายนะครับพี่น้องครับเป็นกาเฟรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเมืองพี่น้องจะรักใครจะชอบใครก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่แต่พี่น้องอย่าเอาการเมืองนะฮะที่ว่าเขาเป็นกูฟรนะมาซ่อมแซม รักษาให้มันดูดีเด็ดขาด ฮารอมคือฮารอมครับ เรื่องของโสเภณีหลักการอิสลามฮารอมครับ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องพยายามบอกว่าเออเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเอง ยังไงมันก็เกิดขึ้นเอง การพนันเป็นของต้องห้ามในอิสลามครับสุราเป็นของต้องห้ามในอิสลาม พรรคไหนนโยบายการเมืองไหนก็แล้วแต่ที่มีเรื่องของสุราเรื่องของการพนันเรื่องของโสเภณีเรื่องของรักร่วมเพศ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ขัดต่ออิสลามทั้งหมดนะครับถ้าเราพยายามไปไปทำให้มันดูดี พูดให้มันดูสวยงามพูดให้มันดูว่าเออมันไม่ได้อะไรมากหรอกนะยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วอย่างเงี้ย ระวังจะตกกุฟรนะฮะเป็นกาเฟรได้เลยนะฮะ ตกศาสนาได้เลยเพราะนั้นอยากจะพี่น้องรักก็รักให้มันพอดีพอดี อย่ารักในประเภทที่แบบว่าเกินเลยศาสนาเหมือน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 กับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในกุรอานนะฮะ รัก สิ่งหนึ่งสิ่งใดน่ะเหมือนกับรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นชีริกทันทีนะฮะชีริกเลยเพราะนั้นถ้าเรารักจนกระทั่งว่ายอมเปลี่ยนชะรีอะห์ยอมไปทำว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดนั้นมันดีสวยงามตกมุรตัดได้เลย อยากจะฝากพี่น้องว่าอย่าครับอย่าการเมืองกับการเมืองผิดคือผิดถูกคือถูก นโยบายกาเฟรก็คือกาเฟรตกศาสนาคือตกศาสนาเราก็ต้องพูดไปตามจริง สิ่งที่ไม่ถูกต้องพูดไปตามจริงครับพี่น้องครับพี่น้องก็จะไม่เสียหายไม่งั้นก็เหมือนที่เราเรียนไปนะคุณราชาเนาะ
ครับ
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราไปช่วยเหลือ
ครับผม
ส่งเสริมมัซฮับหนึ่งมัซฮับใดที่เป็นกุฟรก็เป็นกาเฟรเพราะนั้นนะฮะลัทธิเสรีนิยมอย่างที่บอกก็เป็น ฏอฆูตนะฮะเป็นพระเจ้าจอมปลอมยิ่งกว่าพระเจ้าจอมปลอมอีก นะเพราะว่าเขาทำลายรากฐานของศาสนาอิสลามเลย
ครับ